เมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน หายนะครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกได้เกิดขึ้น ดาวเคราะห์น้อยยักษ์พุ่งชนโลกทำให้สิ่งมีชีวิต เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมถึงไดโนเสาร์ต้องสูญพันธุ์ไปตลอดกาล นี่คือเรื่องราวของวันสุดท้ายของไดโนเสาร์ ในยุคครีเทเชียส โลกของเรามีอากาศที่อบอุ่นและชื้นแฉะ เต็มไปด้วยป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ดินแดนของเหล่าไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์กินพืชขนาดยักษ์อย่างอาร์เจนติโนซอรัส และนักล่าที่น่าเกรงขามอย่างทีเร็กซ์ ต่างก็ใช้ชีวิตอย่างยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ ในขณะที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำตัวเล็กๆ ต้องซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน แต่แล้วหายนะก็มาถึง ดาวเคราะห์น้อยขนาด สิบ กิโลเมตร พุ่งทะยานเข้าสู่ชั้นบรรยากาศด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อวินาที เมื่อมันพุ่งชนโลก แรงระเบิดมหาศาลกว่า หนึ่งร้อย เทราตันของ ที เอ็น ที ได้ทำลายทุกสิ่งในรัศมีหลายร้อยกิโลเมตรทันที เกิดเป็นลูกไฟยักษ์ที่เผาผลาญทุกชีวิต และคลื่นกระแทกที่รุนแรงกว่าแผ่นดินไหวครั้งไหนๆ เศษซากจากการระเบิดลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศและตกลงมาเหมือนฝนอันร้อนแรงทำให้เกิดไฟป่าไปทั่วโลก ควันและเขม่าวจำนวนมาก ปกคลุมท้องฟ้าทำให้โลกจมอยู่ในความมืดมิด ในขณะเดียวกัน คลื่นสึนามิยักษ์ที่สูงกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ก็ได้ถาโถมเข้าใส่ชายฝั่ง ทำลายล้างทุกชีวิตในเส้นทางของมัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่ภูเขาไฟยักษ์ในอินเดียกำลังปะทุอย่างรุนแรงอยู่แล้วทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก ก๊าซพิษจำนวนมากถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศ และทำให้โลกมืดมิดและหนาวเย็นลงอย่างรวดเร็ว เมื่อโลกอยู่ในความมืด พืชก็ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ทำให้ห่วงโซ่อาหารพังทลายลง ไดโนเสาร์ที่มีร่างกายใหญ่โตและต้องการอาหารมาก จึงต้องสูญพันธุ์ไปในที่สุด แต่ในความสิ้นหวังก็ยังมีแสงสว่าง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำตัวเล็กๆ ที่อาศัยอยู่ใต้ดินสามารถรอดชีวิตมาได้ และเมื่อท้องฟ้ากลับมาสว่างอีกครั้ง พวกมันก็เริ่มวิวัฒนาการ และขยายพันธุ์จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายในปัจจุบัน รวมถึงมนุษย์อย่างเราด้วย การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่นี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวความตาย แต่เป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้เรารู้ว่าชีวิตนั้นมีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้เสมอ คุณคิดว่ายังมีหายนะระดับโลกแบบไหนที่ยังคุกคามโลกของเราอยู่บ้างครับ?